เวชสำอางตัวไหนที่ช่วยบำรุงผิวหน้าสำหรับคนผิวแห้งนะคะ คนผิวแห้งที่มาดูแลผิวกับสโลลักจะแบ่งเป็นสองเคสนะคะ เคสที่ผิวแห้งระหว่างการดูแลผิว กับเคสที่ผิวแห้งหลังจากที่ผลัดเซลล์ผิวเสร็จไปแล้ว ช่วงที่ผิวแห้ง ระหว่างการผลัดเซลล์ผิวการดูแลผิว แนะนำให้ใช้ตัวที่เติมความชุ่มชื้น เป็นเนื้อเหมือนเซรั่มนะคะ อย่างเช่นตัว Natural Glow Moisturizer ตัวซีรั่มเซตซีรั่มวันซีรั่มทูแล้วก็อาจจะใช้เป็นตัวล้างหน้าที่เป็นเจล อย่างเช่นเจลอะโวคาโดหรือโพลาเรียนะคะ และสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งหลังการผลัดเซลล์นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องบำรุงเติมความชุ่มชื้นให้ไปมากๆนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ครีมที่มีเนื้อหนักหน่อย อย่างเช่น Essential Firming หรือ Bio Glow Glow Cream หรือนอกจากนี้อาจจะต้องปรับตัวล้างหน้าเป็นอะโวคาโดหรือโพลาเรียได้ เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสองเคสนะคะ ก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเติมความชุ่มชื้นที่แตกต่างกัน ทั้งนี้นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ศูนย์ความงามสโลลักษ์ทั้งสามสาขาของพี่ฟ้าไม่ว่าจะเป็นสาขาปากเกร็ดหรือสาขางามวงวานหรือสาขาบางกะดีค่ะ